ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสำหรับ FC ที่อยู่ทั้งในประเทศและอยู่ต่างประเทศ ผมอาจารย์ Woody นะครับจาก Woody Farm จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับถั่วงอกให้กับท่านเรื่อยๆ วันนี้เรามารู้เรื่องเกี่ยวกับการใช้ฮอร์โมนกันดีกว่า การที่จะทำถั่วงอกทุกคนต้องรู้ว่าเราจะใส่ปุ๋ยยังไง เราจะเริ่มต้นใส่เวลาไหน เราต้องมาเรียนรู้ก่อนนะครับสำหรับคนที่เป็นแล้ว ก็ฝึกฝนนะครับ ทบทวนให้ชำนาญสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับ ผมก็ขอแนะนำว่าเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการให้ฮอร์โมนกันก่อน ผมจะแนะนำทีละตัวละตัวนะครับ ท่านถามที่ไหนไม่มีใครบอกติดต่อผมมานะครับ อาจารย์ Woody ผมยินดีบอก ทุกๆท่านไม่มีปิดบังนะครับ ไม่มีการอมภูมิหมกเม็ดอะไรทั้งสิ้น ผมมีความตั้งใจและมีความยินดีนะครับ ที่อยากจะให้ท่านประสบความสำเร็จ และก็ยินดีที่เห็นท่านเจริญรุ่งเรืองไม่ยากจนนะครับ เพื่อประโยชน์ของสังคมไทย และคนไทยครอบครัวไทยทุกคนครับ เราไปดูการใช้ฮอร์โมนกันดีกว่านะครับ ว่าแต่ละตัวเขาใช้กันยังไง ครับตัวนี้คือแป้งตองเจ็ดนะครับ เป็นแป้งกันเชื้อรา แป้งตัวนี้จะมีเป็นสูตรพิเศษในการใช้แช่เมล็ดนะครับ วิธีการใช้ก็คือเราล้างถั่วเมล็ดถั่วให้สะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราเตรียมเรียบร้อยนะครับ ให้ใส่แป้งลงไปนะครับ ประมาณ 1 ช้อนนะครับ 1 ช้อนชาอย่างน้อยนะครับ 1 ช้อนชาตั้งแต่ 1 กิโลถึง 5 กิโลนี้ใส่ 1 ช้อนชาพูน หรือจะใส่มากกว่านั้นก็ได้นะครับ เป็นแป้งกันเชื้อราเวลาถ้าเกิดเราไม่ใส่แล้ว เชื้อราที่ติดมากับเมล็ดนะครับ มีเชื้อรามีหลายชนิด แต่แป้งของเราเป็นสูตรพิเศษที่ผสมในการกำจัดเชื้อรา มากกว่า 300 ชนิดนะครับ ตัวนี้ใช้แล้วรับรองได้ว่า ถั่วงอกไม่เป็นเชื้อราไม่จับกันเป็นก้อนแน่นอนสำหรับขวดนี้คือตองเจ็ดสีส้มนะครับ ตองเจ็ดสีส้มนี้จะใช้คู่กันกับแป้งที่แนะนำไปเมื่อกี้นี่นะครับ หลังจากที่เราใส่แป้งไปแล้วนะครับ 1 ช้อนนะครับ 1 ช้อนชาพูนๆแล้วให้นำฮอร์โมนตัวสีส้มตัวนี้ใส่ผสมเข้าไปด้วยตอนแช่เมล็ดนะครับ ก็คือวิธีการใส่ในการแช่เมล็ดนี้ให้เอาเมล็ดเป็นเกณฑ์นะครับ อย่างสมมุติว่าเมล็ดถั่ว 1 กิโล ให้ใช้ฮอร์โมน2 ซีซีนะครับที่ผมบอกว่า2ต่อ1นะครับ2ตัวหน้านี้คือฮอร์โมน แล้วก็1ตัวหลังนี่คือเมล็ดนะครับในการแช่ โอเคนะครับผม ถ้าเกิดสมมติว่าเราแช่1กิโลเราใส่2ซีซีผสมลงไปพร้อมกับแป้ง นะครับแช่เมล็ดทิ้งไว้อย่างน้อย8ชั่วโมงแล้วถึงนำไปทำการเพาะปลูก ในภาชนะนะครับภาชนะของเราจะเป็นบ่อซีเมนต์จะเป็นกระบะก็จะเป็นถัง200ลิตรสีน้ำเงินตัดครึ่งหรือถังดำที่ซื้อจากโลตัสแมคโครพวกนี้ใช้ได้ นะครับ คุณสมบัติ ตัวนี้จะมีปุ๋ยอยู่ในตัวนะครับ แล้วก็ทำการเจริญเติบโตนะครับให้การเจริญเติบโตของเมล็ดถั่วงอก นะครับและเป็นการควบคุมราก นะครับ ไม่ใช่เป็นตัวกัดรากที่เราเรียกกันกัดรากกัดรากนั้นก็เรียกได้นะครับแต่จริงๆแล้วเป็นตัวควบคุมรากมากกว่าไม่มีฮอร์โมนตัวไหนหรอกครับที่จะไปสามารถกัดรากได้นะครับ อันนี้เป็นการควบคุมรากใส่เข้าไปแล้วมันจะเป็นควบคุมไม่ให้ราก เป็นไม่ให้รากเป็นรากฝอยไม่ให้รากยาว นะครับ แล้ววันต่อมาที่เราจะต้องใช้ตัวตองเจ็ดสีส้มก็คือเวลาหลังจากลงถังไปแล้ว24ชั่วโมง24ชั่วโมง นะครับต้องลดตัวสีส้มอีกครั้งหนึ่งถามว่าลดยังไงวิธีลดก็คือ2ต่อ1เหมือนเดิมนะครับทีนี้เอาน้ำเป็นเกณฑ์2ก็เป็นซีซีก็คือตัวฮอร์โมนอย่างสมมติว่าผมลดน้ำ1ลิตร นะครับผมก็จะใส่ฮอร์โมนตองเจ็ดตัวนี้2ซีซีนะครับมากน้อยขึ้นอยู่กับที่เราเพาะนะครับอาจจะเป็น1กิโล2กิโล3กิโล4 5กิโลถ้าผมเพาะ5กิโลผมอาจจะใส่น้ำหน่อยนะครับสักประมาณ4ลิตรวันแรก4ลิตรนะครับใส่2เท่าก็เป็น นะครับ8ซีซีนะครับเป็นต้น โอเค ครับตัวนี้ก็เป็นซุปเปอร์ตอง7สีเหลือง นะครับก็ขอ แนะนำว่า ฉลากรุ่นเก่านี้จะเป็นตัวซุปเปอร์ตอง7สีส้มสีเหลืองนะครับจะไม่มีหมายเลขกำกับแต่ฉลากรุ่นใหม่หลังจากหมดรุ่นนี้แล้วจะมีตัวกำกับตัวเลขกำกับอยู่ข้างล่างนะครับอย่างสีส้มก็จะเป็นเลข1นะครับ ซุปเปอร์ตอง7นะครับก็จะเป็นเลข2นะครับสีเหลืองเพื่อง่ายต่อการใช้ตัวนี้ นะครับ เป็นลักษณะของการเพิ่มความอ้วนนะครับใช้ตอน อายุของถั่วเมล็ดถั่ว ได้48ชั่วโมงเราต้องเติมตัวนี้เข้าไปนะครับการใช้งานเหมือนกันครับ2ต่อ1นะครับเราแช่เมล็ด1กิโลเราก็ใส่2ซีซีใส่น้ำ1ลิตรเราก็ใส่2ซีซีแต่ตอนลดนี้ให้น้ำเป็นเกณฑ์นะครับ ถ้าสมมติว่าเราเพาะเยอะเมล็ดเยอะนะครับ 4-5 โลขึ้นไปก็เหมือนเดิม นะครับให้ ใส่2ต่อ1ถ้าน้ำ5 ลิตรเราก็ใส่10 ซีซีนะครับ ตัวนี้เมื่อครบ48 ชั่วโมง นะครับผสมน้ำลงใส่แล้วก็ เทลงไปนะครับ จะเป็นวิธีการใช้เดี๋ยวผมจะวิธีการลดฮอร์โมนนะครับถ้าเป็นถัง200 ลิตรเป็นบ่อซีเมนต์ นะครับเราก็ใช้บัวแต่ถ้าเป็นกระบะเราต้องใช้ กะละมังหรือกระแป๋งหรือถังนะครับเทจากด้านบนลงมานะครับสรุปแล้วตัวนี้ก็คือเป็นการเพิ่มความอ้วนตอน48 ชั่วโมงนะครับ ส่วนขวดนี้ตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าบำรุง นะครับตัวนี้จะเป็นฉลากใหม่แล้วเนื่องจากว่าขายดี ครับหมดไว ฉลากใหม่มาแล้วครับ สังเกตดูข้างล่างนะครับจะมีเลข3กำกับนี่คือตัวบำรุงนะครับ มีเลข3กำกับตัวนี้ก็คือตัวบำรุง ตัวบำรุงตัวนี้จะเป็นการเสริมสวยบำรุงทั้ง ให้หัวดำหลุดง่ายให้หมวกหลุดง่าย บำรุงรากทำให้รากสวย นะครับทำให้รากสวย บำรุงลำต้นให้ลำต้นอ้วนแข็งแรง นะครับถั่วงอก จะรู้สึกแข็งขึ้น เวลาเรานำส่งลูกค้า หรือเวลาล้างถั่วงอกจะออกมาสวย น่ากินนะครับถั่วงอกจะกรอบอร่อย ตัวนี้เขาเรียกว่าบำรุงนะครับ ใส่ตอนไหนเมื่อถั่วงอกของเรา มีอายุครบ72 ชั่วโมง ก็คือวันสุดท้ายแล้วครับ วันสุดท้ายอย่างสมมติว่าเราเพาะเราลงถังตอนเช้านะครับมันครบ72 ชั่วโมงตอนเช้า ตัวนี้ใส่ไปเลยนะครับ3เท่าก็คือ3ต่อ1ผมลดน้ำ5 ลิตรนะครับผมก็จะใส่ไป15 ซีซี นะครับวิธีการให้ฮอร์โมน ให้ก่อนที่น้ำจะมา1ชั่วโมง และให้ฮอร์โมนไปแล้วถ้าจะลดน้ำได้ก็ต้องผ่านไปแล้ว1ชั่วโมง จำไว้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวบำรุงตัวนี้จะใส่2ครั้งเมื่อครบ72ชั่วโมงตอนเช้าเราใส่ไปแล้วบวกเข้าไปอีก12ชั่วโมงตอนเย็นก็คือ84ชั่วโมง เราจะลดตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเท่ากับว่าเบอร์3นี้นะครับตัวบำรุงเบอร์3นี้เราใช้2ครั้ง ตอน72นะครับกับตอน84หลังจากนั้นนะครับหลังจาก84ไปแล้ว เราจะทำการเอาถั่วงอกออกมาล้างเพื่อนำส่งลูกค้าหลังจากนั้นประมาณ6ชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับหลังจากนั้น หรือจะให้ครบ96ชั่วโมงก็ได้ ก็สามารถ เอาออกมาล้างได้เลยนะครับแต่ต้องใส่ตัวบำรุงนี้เบอร์3นี้ใส่2ครั้ง72กับ80ส่วนขวดนี้เขาเรียกว่า power ตอง7ภาษาที่เขาเรียกกันทั่วไปก็คือ น้ำทองนะครับ ทีนี้ลูกค้าส่วนมากก็จะโทรมาบอกว่าน้ำทอง ลังหนึ่งน้ำทอง10ลังอะไรอย่างนี้ <laughs> คนขายก็เลยต้องเรียกน้ำทองตามไปด้วยเพื่อความเข้าใจนะครับจริงๆแล้วตัวนี้เขาเรียกว่า power นะครับ คุณสมบัติ เป็นการผสม ใส่กับน้ำสุดท้ายนะครับ ขอย้ำว่าไม่ใช่เอาไปลดเป็นฮอร์โมนนะครับเป็นการผสมใส่กับน้ำสุดท้ายในการแช่ถั่วงอก ก่อนที่จะแพ็คส่งลูกค้า นะครับ อีกสักประมาณ 2-3 วันนี้ผมจะมีภาคปฏิบัติเกี่ยวกับการใช้ power ตอง7นี้ให้ดูว่าผสมยังไงคุณสมบัติตัวนี้นะครับ จะทำให้ถั่วงอกกรอบ คงทนอยู่ได้นาน ไม่เขียวเร็ว นะครับ ถ้าท่านไม่ใช้ตัวนี้แล้วถั่วงอกอาจจะยุบ นะครับอาจจะยุบตัวจะดำจะเละแต่ถ้าเราใช้ตัวนี้ผสมเข้าไปแล้วจะสามารถ เป็นการยืดอายุถั่วงอกได้นะครับอย่างไปอยู่กับลูกค้าตั้งแต่ตอนเช้ายันเย็นถั่วงอกก็ยังสวยสดอยู่ นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ ใช้ผลิตภัณฑ์ตั้งแต่เริ่มต้น ก็ยังเหลือ ซุปเปอร์นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเป็นภาคปฏิบัติเป็นคลิปให้ท่าน ได้เรียนรู้อีกครั้งหนึ่งขอให้ทุกท่านติดตามต่อไป ด้วยความตั้งใจด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ให้ความรู้แก่ท่าน ขอบคุณที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมอาจารย์ Woody ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง พบกันคลิปต่อไปขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ